ค่ะขอแนะนำท่านวิทยากรนะคะ ดร. yasothara s สิริภาประภากรนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการนะคะสำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมาก ขออนุญาตถอดแมสนะ เพราะทุกท่านใส่แมสนะคะ ถอดแมสคนหนึ่งแล้วก็อยู่ห่างกัน หลายๆเมตรคงไม่มีปัญหานะคะ ขอแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ มีนามชื่อกับนามสกุลเหมือนที่คุณพี่คนสวยนะคะได้ แนะนำตัวไป แล้วก็วันนี้ก็รู้สึก มีเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาอยู่ท่ามกลางของท่านนายกแล้วก็ผู้นำชุมชนตลอดจนถึงข้าราชการแล้วก็พนักงานนะคะซึ่งทุกท่านล้วนแล้วแต่มีบทบาทหน้าที่แล้วก็ภาระที่จะต้องรับผิดชอบในแต่ละวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะดังนั้นวันนี้ก็เลยถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะที่ข้าพเจ้าได้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเหมือนลักษณะเสวนานะคะ ชีวิตวิชาการความคิดแล้วก็การวิเคราะห์นะคะซึ่งถือว่าได้ทำหน้าที่ตรงนี้มากว่าประมาณ น่าจะปี65นี้ก็23ปีแล้วที่ได้จับไมค์แล้วก็อยู่ต่อหน้าทุกๆท่านนะคะเมื่อเดือนก่อนๆก็อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ อบต.ทุ่งมนนะคะอันนั้นก็คือไปทำวิจัยเพื่อ เสริมศักยภาพชุมชนยกระดับเพื่อให้ชุมชนเขาสามารถ จัดการคุณ